คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hit First Official นะครับผมหรือ First VIP นั่นเองนะครับ อ่ะวันนี้ก็อยู่กับแปะนอนนะครับ ก็ค่าย PG นะก็ เช่นเคยนะครับ อยู่กับช่วง Lucky Time นั่นเองนะครับสำหรับในกลุ่มของเรานะครับ ก็ตามที่เห็นนี่เลยนะครับก็จะมีการแจ้งนะครับวันละ 7 รอบนะครับ ตั้งแต่ 9 โมงยัน 3 ทุ่มเลยนะครับ เพื่อที่จะได้สนุกสนานกันในกลุ่มนะครับ ก็หลักๆแล้วก็จะมีค่าย PG PP แล้วก็ Joker นะครับผมก็ร่วมสนุกกันได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถคลิกได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะครับ อ่ะสำหรับ Caishen Wins วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาหมุน 20 20 เหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ของผมเลยนะครับหมุนไม่ตันเล่นไม่เป็นนะครับ อ่ะไปดูเลยแล้วกัน ขอเริ่มที่ bet 20 พอนะครับรอบนี้ เทอร์โบ auto ไป 30 ก็ปล่อยไหลไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อกันทีเดียว หรือว่าถ้ามันเข้าให้ก่อนก็โอเคนะ มาดูกันนะครับในการเล่นของผมเนี่ยของ Caishen Win เนี่ย คือรูปแบบการกด 20-20 เนี่ย ไม่ได้ยากเย็นอะไรหรือว่าซับซ้อนอะไรเลยนะครับ แล้วผม ซึ่งใช้รูปแบบเนี้ยตลอด เลยนะครับ แล้วมันค่อนข้างได้ผลดีนะใช้คำว่าค่อนข้างได้ผลดีแล้วกันนะไม่อยากจะบอกว่าเอ้ยมันชัวร์เท่านู้นเท่านี้นะมันก็จะเป็นการตอแหลมากเกินไป <laughs> นะ เราก็ตรงๆนะครับ มันอันไหนโอเคเราก็ว่าโอเคนะครับอันไหนมันไม่ work เราก็ว่าไม่ work นะครับ ไม่ชอบขายฝันนะครับ อ่ะมาเหลือ10 รอบ เยอะไปป่ะวะเนี่ย30 รอบเนี่ย นานเหลือเกิน เอาเร็วผมเข้าดีเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ เหมือนจะเฮงว่ะรอบเนี้ยถ้าเข้าดีขนาดเนี้ย คือเข้าเกือบทุกไม้เลยครับดูดิ โอ้โห แต่รอบนี้แทบจะแบบไม่ค่อยขาดทุนเลยนะครับ อ่ะมาเรามาดูกันดีกว่าครับ20-20 จะเข้าหรือเปล่านะ เช่นเคยนะครับหมุนข้างบนก่อนนะครับไปไว้ที่16นะ ผมมี2แบบนะครับก็คือไว้ที่16กับ18นะครับ แล้วก็มาหมุนข้างล่างให้ตัดนะครับหมุนข้างล่างให้เป็น20นะแล้วก็กลับขึ้นไปข้างบนให้เป็น20นะครับ นี่คือรูปแบบตายตัวของผมเลยอ่ะดำไปก่อนแล้ว อ่ะเอาเทอร์โบออกนะครับหมุนทิ้งหน่อย จัดไปเลยทีเดียวพอนะครับ ผมมีเนี่ยทั้งหมดนะทั้งหมดเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังเลยนะในคลิปนี้นะครับ1คือการเทอร์โบนะครับล้างหน้าเกมก่อนนะครับโดยรูปแบบ เทอร์โบนะแล้วก็ซื้อตามที่บอกไป16แล้วก็หมุนแตงข้างล่างนะแต่ดำไป2รอบแล้วตอนเนี้ย อ่ะเทอร์โบทิ้งอีก10รอบแล้วกัน ก็ จะสลับกันอย่างนี้นะครับสมมุติว่าเทอร์โบไม่เข้านะครับแปะมาด้วยกูกำลังพูดเนี่ยมาจริง ก็จะสลับกันไป2เนี่ย 2-3 รอบครับเดี๋ยวมันก็เข้าเชื่อผมนะ เชื่อผมเดี๋ยวมันเข้าจริงๆครับ มันจะประมาณเนี้ย ที่ผมเคยลองนะที่แย่ที่สุดเลยนะครับ4รอบ ซื้อ4ครั้งครับแล้วเข้า20-20แล้วผมจะบอกว่าการเข้า20-20เนี่ยยังไงก็คุ้ม ผมจะพูดแค่นี้เลยยังไงก็คุ้มครับเพราะตั้งแต่ผมได้20-20มาผมยังไม่เคยขาดทุนเลย นี่ไง นี่ก็3รอบเข้าไปแล้วนะ เอาเรื่องแล้วเอาไงต่อดี อ่ะเบ็ดทิ้งทีเดียวเลยไป รอบที่4มาดูกันว่าเป็นอย่างที่ผมพูดไหม นี่คือเล่นให้เห็นเลยนะครับเล่นให้เห็นเลยว่า คือผมอ่ะลองมาหลายรอบมากแล้วนะครับสูตรเนี้ยลองมาบ่อยมากๆนะครับ อ่ะก็มาดูกันว่ามันจะทำลายสถิติผมเปล่านะว่าไม่เกิน4รอบนะครับ อ่ะโอเค16แล้วไปข้างล่าง คือถ้าข้างล่างถึง20เนี่ย เอาความชัดเจนไปเลยว่าจะได้20-20เนี่ย 80-90% นะครับ คือการที่16ไป18แล้วไป20แล้วจะตกดำเนี่ยมันน้อยมากมันน้อยมากจริงๆนะครับ ถ้าไปถึง16แล้วก็ดันไปเลยครับดันให้ไปถึง20เลยเชื่อผม คือมันต้องเสี่ยงนะครับแล้วคือสิ่งตอบแทนที่มันจะได้กลับมาเนี่ยมันคุ้มจริงๆนะบอกก่อนเลย อ่ะ20ไปแล้ว1เห็นไหมครับน่ะ18แล้ว อ่ะโอเคแล้วเนี่ยเชื่อผมดิว่ายังไงก็เข้าเห็นไหม เห็นไหมครับคือมันยังไงมันได้อยู่แล้วอ่ะจริงๆคือผมเนี่ยผมลองมาเนี่ยไม่เคยเกิน4รอบ แต่ทีเนี้ยอยู่ไม่ต้องพูดเยอะอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับ ทุนคืนแล้ว จบ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะที่เหลือคือกำไร เห็นไหมครับ คืออันเนี้ยผมมาพูดแบบ คือไม่ได้มานั่งขายฝันเลยจริงๆคือผมเล่นแต่รูปแบบนี้จริงๆ นะครับ ในการเล่น Caishen Wins ของผมเนี่ย ที่เหลือคือกำไรล้วนๆเลยครับทุนมาประมาณ 4,400 ใช่ไหมผมเอามาเมื่อกี้ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าจบเท่าไหร่เดี๋ยวผมแถมให้อีกสักรอบนึง คือซื้อต่อแถมให้อีกสักรอบนึงเลยว่าการเสียไป4รอบนะครับ แล้วกลับมาได้เนี่ยกลับมาได้เสร็จแล้วดูว่ามันจะเบิ้ลให้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะอันนี้ผมแจ้งเลยว่าผมไม่ชัวร์นะว่ามันจะเข้าเบิ้ลให้หรือเปล่านะแต่เดี๋ยวมาลองดูกัน คือมันอารมณ์ประมาณว่า กินก่อน มันกินเราก่อน แล้วมันก็จะปล่อยมาทีหลัง ประมาณเนี้ยผมใช้ความรู้สึกประมาณนี้นะ ในการเล่นของผมอะผมคิดว่ามันจะให้ประมาณนี้ คืออันนี้ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับใครไม่เชื่อผมผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่คือนี่คือรูปแบบในการเล่นของผมนะ กบมา กบมา กบมาไม่มา กินเล็กกินน้อยกินไปครับคือกำไรล้วนๆนะครับ นี่คือเงินล้วนๆนะครับ ไปครับตัวเล็กตัวน้อยเอาหมดครับ มาอีก500อย่างเงี้ยโอ้โหอิ่มๆ10ไม่มาแถวแรก มาอีก1,040นะครับ 7,680 เข้าไปแล้วนะตอนนี้นะ เนี่ยแค่ประทัด3ตัว120เลย คือถ้าคูณไม่ถึง20มันก็ได้ไม่ถึงอยู่แล้วนึกออกไหมครับ ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย640ตัวเคเองนะ เนี่ยคือเล่นแบบอันนี้เหมือนเล่นเป็นแบบวิทยาทานเลยอันนี้พูดตรงเลยเหมือนเล่นเป็นแบบวิทยาทานเลยให้ดูเลยว่ายังไงมันก็คุ้มอะ แต่มันอยู่ที่อันนี้ผมก็เข้าใจบางคนคือความกล้าของเรามันไม่เหมือนกันแล้วก็คืออีกอย่างเลยทุนของเราไม่เหมือนกันอันนี้ผมเข้าใจนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยโหคุณต้องมากดแบบผมเล่นแบบผมเท่านั้นไม่ใช่นะครับเราต้องดู ทุนของเราด้วยนะอันนี้ก็บอกไว้ก่อน จบ 8,960 นะครับ 20-20 รอบแรกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะเพิ่มเบ็ดไปเลยแล้วกันนะครับเบ็ดทิ้งทีเดียวไป อันนี้คือสไตล์ของผมแล้วนะเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ค่อยลดนะครับ อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าคืออันเนี้ย คือผมแบบค่อนข้างมีทุนนะครับค่อนข้างมีทุน อ้าวดำ อ่ะมีกำไรอยู่ ขอเทอร์โบสัก10แล้วกัน เฮ้ย มาวัดใจกันหน่อยนะครับอ่ะก็เหมือนอย่างที่บอกว่ามาเล่นให้ดูเป็นวิทยาทานไปเลยนะ อันนี้เท่ากับว่า5เข้า1 5รอบเข้า1รอบใช่ไหมครับ นี่กำลังเป็นรอบที่6นะครับ ไป รอบที่6นะครับ ผมยังไม่เสียเลย เนี่ยผมยังมีกำไรอยู่เลย มีกำไรอยู่ประมาณ 1,500 ซึ่ง 1,500 ผมสามารถซื้อได้อีกรอบหนึ่ง ถ้าผมเสียผมจะเหลือเท่าทุน มาดีครับ โอเค เข้าสูตร ดูข้างล่าง โอเค ไป มาดี แบบนี้มาดีครับ โอเค มันน่าจะเข้าสูตรแล้ว ไม่น่าพลาดนะครับ โอเคครับผมหมุนมาเลยแล้ว อ่ะ มาดูกันรอบนี้เห็นไหม เดี๋ยวมาดูกันว่า20 20 รอบนี้จะเป็นยังไงนะครับ รอบนี้เบ็ด30นะครับ ก็ซื้อ 1,500 บาท เจมา ไม่มา อิ่มอิ่มไป อิ่มอิ่มไปสวย ต้องอย่างนั้นดิ โอเค ปล่อยไหลไปเรื่อยๆครับ อันนี้บอกตรงนะ เมื่อกี้คุยงานอยู่ด้วยนะ <laughs> เลยไม่ได้กดข้ามไปเลยครับ เอามา เดี๋ยวค่อยคุยต่อครับ งานไว้ก่อนครับ ตอนนี้กำลังบวกอยู่ จบสวยๆหน่อยก็พอนะครับ ตอนนี้มีกำไรมาแบบชัดเจนมาก คือเกินเท่าตัวแล้วแน่นอนนะครับ ตอนนี้ ตัวเล็กตัวน้อยมาใหญ่เลย โอ้โห เอสวย คิวมา1,100โอเค มาอีก 2,160 เหลืออีก5รอบครับ ทำไมไม่เคไม่ลงมาวะ มา อีกรอบนึง เคมา ประทัด เอ้ยซองมาสวย ประทัดมา ประทัดมา ไม่มา โอเคครับได้มาอีก 1,440 นะครับผม ก็จบไปที่ 7,710 นะครับ น้อยกว่ารอบแรก แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับจบไปที่ 13,688 นะครับก็ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า เข้า 20-20 ยังไงก็คุ้มนะครับ ยังไงก็คุ้มจริงๆ แต่รูปแบบการเล่นแบบนี้นะครับ ผมแนะนำคือ คนที่ค่อนข้างมีทุนสักนิดนึงนะครับ ค่อนข้างมีทุนสักนิดนึง นะครับ เพราะว่ามันต้อง วัดกันหน่อยนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่า4รอบอ่ะ มันจะเข้าสัก1รอบอ่ะ มันเข้าแน่ๆนะ ผมยังไม่เคยเกินนี้นะ อันเนี้ยที่ผมลองมานะครับ ยังไม่เคยเกินนี้นะ อ่ะ ยังไงก็ฝากกันไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับกลุ่ม Lucky Time นะครับก็ใครที่สนใจนะครับ อยากเข้ามาเล่นด้วยกันนะ ก็ตามที่เห็นบนภาพนี้นะครับ ก็สามารถคลิกได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะครับ ก็จะเป็นกลุ่ม พูดคุยสนุกสนานนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นความ เฮ้ยเขาเรียกเทคนิคการเล่นกันนะครับ ในแต่ละเกมนะครับ ก็ ใครสนใจก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับ อ่ะก็ก่อนจากกันไปนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เปลี่ยนให้เป็นทั้งหมดนะครับ กดไลค์นะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับอยากให้ผมทำแบบไหนเกมอะไรนะครับ มีเทคนิคอะไรนะครับ ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ยังไงผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ